ไปไหนมาไหนก็บอกนะ สวัสดียามเช้าครับทุกคน ผมชายอารมณ์ดีครับ วันนี้ก็น่าเครียดแต่เช้าเลยทุกคน นางกุหลาบเนี่ย หรือว่าน้องกุหลาบเนี่ยหายไปแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่านางไปไหนนะ นางก็ไม่ได้บอกอะไรผมเลย วันนี้ก็ผมก็จะมาช่วยพ่อตัดต้นมะม่วงด้วยนะครับ เพราะว่ามันหล่นใส่บ้านนะ PFC เนาะก็ผมจะรีบออกไปตามหานางนะครับ ทุกคน แต่ว่าผมออกไปตามหาในป่าประมาณสักพักหนึ่งแล้วทุกคน แต่ไม่เจอก็เลยกลับมาท้าทายทุกคนตรงนี้เลยนะครับ นะอย่างเช้าเลย PFC ครับเดี๋ยวผมจะช่วยพ่อแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะเข้าไปป่านะทุกคน เพราะว่างานในบ้านวันนี้เยอะมากๆเลย ผมไม่ได้ต้องการให้นางมาช่วยนะครับ ผมแค่ต้องการให้เวลานางไปไหนมาไหนก็บอกผมแค่นั้นนะครับ PFC เนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านางได้กลับไปหาพ่อแม่หรือเปล่านะ PFC โอเค ทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันต่อไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วนะครับ ทุกคนไปโอ้กำลังตัดต้นไม้ทุกคนโอ้ตัดออกหมดเลยทิ้ง ตัดทิ้งอยู่
บักลงบ่ดีบักลงบ่ดี
พอตัดออกหมดเลยเนาะ
อ่ะ
พอตัดออกหมดเลยเนาะ
ตัดคาราตัดตาเลย มันตัดที่หมดเลย
เออพอตัดออกหมดเลยเดี๋ยวพ่อวางนี่แหละเดี๋ยวผมเก็บเอง
อ๋อเธอแล้วมั้ง
ใช่เดี๋ยวพ่อเก็บเอง ทุกคนครับวันนี้ผมก็ช่วยพ่อทำแบบนี้นะ นางก็ไม่รู้หายไปแต่เช้าเลย ผมไม่รู้ว่า ผมทำอะไรนางหรือเปล่านะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อเก็บขยะก่อนนะทุกคน แต่เมื่อกี้เหมือนผมจะเจอนางแวบๆนะผมก็หานางตั้งนานละ เยอะมากเลยดูดิ อ้าวเธอไปไหนมา กลับบ้านเหรอ กลับไปหาพ่อแม่เหรอ เขาว่าไงบ้างอ่ะ อ๋อ อันนี้ โอ้ทุกคนนางกลับไปหาพ่อแม่นะครับ ร้อนมากเลย ทุกคน นางหายไปทั้งเช้าเลยนะครับ นางกลับไปหาพ่อแม่นะทุกคน เฮ้ย เหนื่อยมาก เธอกลับมาเข้าร่มเร็วร้อนมากเลย เป็นไรอ่ะทำไมดูเศร้าๆอ่ะ หืม ทำไมดูเศร้าจัง ทุกคนนางดูเศร้ามากเลยนะวันนี้ เธอเป็นไรอ่ะ ไม่สบายเหรอ หืม ทุกคนนางไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะ ดูเหมือนนิ่งๆสักเท่าไหร่ตอนนี้ผมเก็บกล้องไว้ใน นางเป็นไรอ่ะ
ช่วยไหม
ฮะ
ช่วยไหม
ไม่ต้องช่วยหรอกมั้งอากาศร้อนมากเลยอ่ะเธอไปพักก่อนไหม กลับบ้านก็ไม่บอก ทีหลังกลับบ้านไปไหนมาไหนก็บอกนะ เป็นห่วง จะช่วยเหรอ ไม่เป็นไรหรอก แต่เราทำเอง อยากจะช่วยใช่เปล่า มาช่วยก็มา มายกมา นี่ เอาขี้นางใหญ่นี่ไป ทุกคนนางหายไปได้เช้าเลยนะ โอ้โห ผมก็คิดว่านางไปไหน เรือตรงนู้น เขาไม่ได้ว่าอะไรเปล่า นะ มา โอ้ยร้อนมากทุกคน เดี๋ยวน่าจะต้องพักก่อนนะอากาศร้อนมากเลยอ่ะ เธอไปนั่งพักก่อนไปไม่ต้องช่วยเราหรอก หรือว่าเธอจะรดน้ำต้นไม้ก็ได้ โอ้ยอากาศร้อนมากทุกคน โอ้ย โอ้ย ผมเก็บขาตั้งกล้องกันนะทุกคน เธอจะเดินไปไหนอ่ะ
ดอกไม้
อ๋อดูดอกไม้เหรอ
ใช่
ทุกคนนางจะดูดอกไม้นะ โหยเหลือเยอะมากเลย วันนี้อยากไปไหนเปล่า
สวยจัง
วันนี้อยากไปไหนไหม โหทุกคน อากาศร้อนมากนางกลับไปหาพ่อแม่ ผมก็รู้ว่านางเนี่ยหายไปตั้งแต่ประมาณตี 5แล้วนะครับ ผมก็เลยเดินทาง ช่วยพ่อตัด ต้นมะม่วงทิ้งนะครับ เพราะว่ามันตกโดนใส่หลังคานะครับพี่ FC นะ อันนี้ก็เป็น ดอกไม้ที่เธอปลูก แล้วมันมีดอกออกมาเห็นปะ ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ แต่ก็ดูแววกลางวันก็ดูน่ากลัวชิบเป่ง เธอ ไปกินข้าวกันไหม ไปกินข้าวเหรอ โอ้ไปกินข้าวกัน เธอเหนื่อยเปล่า อ๋อเธอหายไปได้ตอนไหนละ
เมื่อคืน
เมื่อคืนเลย ผมว่าแล้วเมื่อคืนผมไม่เจอนางเลย นางหายไปตอนไหนไม่รู้ เฮ้ยทุกคนดอกไม้สวย คือสวยมาก ทุกคนดูดิ เฮ้ยดอกไม้สวยอะ เฮ้ยทุกคนดูดิ สวยมากเลยนะคะทุกคน
สวยจังเลย
สวยจังไหม
ใช่
บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคน วันนี้เป็นมิตรมากๆเลย นางก็ไม่รู้หายหน้าหายตาไป แต่เมื่อเช้าเลยนะทุกคน
รังนก รังนก
บรรยากาศก็เงียบกริบเลยนะครับพี่ FC โหแต่วันนี้ผมหลบกล้องไว้ที่ร่มๆก่อนนะ อากาศมันร้อนมากทุกคน
สวย
สวยไหม
สวย
มาไปนั่งพักที่ร่มๆกันไป ไปอธิบายให้ทุกคนฟังหน่อยกลับไปบ้านเป็นยังไงบ้าง ไม่เห็นชวนเลย ทำไมเธอไม่ชวนเราอ่ะ
จำเป็น
จำเป็น
ใช่
โหแล้วเราไม่จำเป็นเหรอ ทุกคนวันนี้รู้สึกอากาศมันร้อนงุนงิดนิดๆงานบ้านก็เยอะหน่อยนะทุกคนนางหายไปแต่เช้าเลย ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนมากทุกคน เดี๋ยวผมจะสต็อปตรงนี้ก็แป๊บนึงนะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มงานกันต่อแล้วนะ ก็ให้นางใส่หมวก <laughs> เอาเธอไปไหนอ่ะ ฮะ
เอา
เอารถ โห ผมให้นางกลับไปพักนางไม่พักเลยทุกคน มา ช่วยเคลียร์ให้เสร็จนะพี่ FC โอ้โห มา โหเธอไม่พักเลยเหรอเธอเพิ่งกลับมาถึงจากบ้านด้วย
เดี๋ยวเราทำตรงนี้เอง
ฮะ
เดี๋ยวเราทำตรงนี้เอง
เธอจะทำตรงนี้ มาเดี๋ยวเราช่วย เอามา ทุกคนนางแข็งแรงมากๆเลยนะ หันหน้าไปฝั่งนู้น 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 ไม่ใช่ฝั่งนี้ ใช้ไม่อ๋อนางใช้ไม่เป็นทุกคนขอโทษนะ ขอโทษนะ โอเควางไว้ตรงนี้แหละ มา เอามาวางไว้นี่ อยู่กับเราเนี่ยงานเยอะหน่อยนะ โอเคเปล่า แต่เธอก็ต้องทำใช่เปล่า เธอเหนื่อยไหม อากาศร้อนต้องใส่หมวกนะครับ PFC โอ้ทุกคนนางแข็งแรงมาก โอ้สุดยอดเลย โอ้ทุกคนนางแข็งแรงมากเลยนะ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ทุกคนนางสุดยอดเลยนะ วันนี้ต้องพานางไปเที่ยวสักหน่อยนะทุกคน เพราะว่านางตั้งใจทำงานมาก ผมไม่ได้ใช้งานนะครับ อยู่ๆแกก็ อยู่ๆน้องกุหลาบเขาก็ไปเอาไอ้นี่มานะครับทุกคน รถเข็นนะทุกคนนะ โอเค ผมจะช่วยเก็บกองตรงนี้กันนะ เก็บกองให้ตรงนี้นะครับทุกคน ไม้กวาดก็อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวรอบนี้เราเอาไปทิ้งกันนะ อยู่ด้วยกันก็ช่วยๆกันนะครับทุกคน ไปกับเราเปล่า เรียกไปกับเรา ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มาขึ้นนี่มา ชอบมั้ย ขึ้นป่ะ อ่ะ ขึ้น ไม่ขึ้นเหรอ ไป อยากให้นางขึ้นสักหน่อยเลยว่ะ โอ้ นางรู้งานนะครับพี่ FC น้องกุหลาบเนี่ยรู้งานนะครับ โอ้ย อากาศร้อนมากๆเลยทุกคน ทุกคนดูดิ มีมดเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยต้องตัดทิ้งนะครับทุกคน มดเยอะมากเลย เห็นปะ เธอเหนื่อยไหม โห ทุกคนนางเก่งมากเลยนะ ไปทิ้งให้เราเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเค โอเค ผมก็จะไปทิ้งอยู่แล้วทุกคน นางก็แย่ไป เมื่อกี้ผมกลับมากล้องนะ ผมกะว่าจะเปลี่ยนมุมกล้องสักหน่อยนะครับทุกคน น้องกุหลาบก็รีบไปทิ้งให้ผมเลยนะ เฮ้ย ขยันจริงๆเลยน้องคนนี้ ต้องให้รางวัลพาไปเที่ยวแล้วมั้ง ขยันจัด ดูดิ แล้วก็เก็บที่เดิมนะ โอเคเปล่า เก็บเข้าที่เดิมเลย แล้วก็เข้ามาที่ร่มได้แล้ว ร้อนมากเลย ทุกคน แต่ว่าใบหน้าของนางก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับทุกคนนะ ขยันมาก ขยันสุดๆเลยนะทุกคนนะ เธอสุดยอดเลย โห ทุกคน บรรยากาศวันนี้ก็ดีมากๆเลยนะ เป็นไงบ้าง <laughs> ยิ้ม นี่ก็เป็นงานอีกหนักเลยทุกคน ก็ให้นางไปพักผ่อนแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าเขาก็ช่วยงานเยอะแล้วนะทุกคน แต่ว่าทีนี้ก็ต้องคนกับพ่ออยู่สองคนนะทุกคนนะ เพราะว่าอันนี้เราปลูกมาได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าเราต้องตัดมันทิ้งนะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นมันจะหล่นใส่หลังคานะ แล้วก็มันจะทำให้
สนิมขึ้น
สนิมขึ้น มันทำชิ้นรั่วนะครับทุกคน ดูดิ เพราะเราขุดจากรากเหรอครับ
แค่เนี้ย
อ๋อ
แค่เนี้ย
ก็ตัดตรงนี้เหรอ อ๋อ โห ทุกคน โห หนักแน่นเลยนะเนี่ย โห ผมบอกเลยนะ ถ้าผมเกิดในสมัยก่อนนะ ผมเนี่ยฟันมีดเก่งนะทุกคน ดูดิ โอ้โห ฟันทีนี่น้ำหนักดีเลย
อ่ะ
แป๊บนึงครับ พ่อต้องใช้เชือกดึงไหมนะ
ไม่ต้องแล้ว แค่ดาวก็
โอ้ แก่นมันดีนะพ่อ นะ โอ้โห ฟันทีเอาเรื่องเลย โอ้โห
ไว้ละ
แข็งนี่มอ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไทย
มันวะ
กล้อแต่เล็กๆ มันบอกกล้อ คอร์เลยคอม แต่ชอบชิบลง ตาคันนี้ คันนี้
อ๋อ ตัดคันนี้ ดาบเป็นนู้น อ๋อ
คันนู้นเลย คันนี้ นวัวไป
เสียดายเหมือนกันนะพ่อนะ
เสียดายดิ
ไม่ จริงๆ เราจะขุดรากมันออกก็ไม่ได้นะ
ได้
เหนื่อย
เหนื่อยไม่ไหว
ใช่ เสียดายมากเลย ปลูกมา 4-5 ปี ได้กินอร่อยแล้วนะ เนื้อมันหวานนะพ่อนะ
ใช่
พ่อบอกเดี๋ยวพ่อช่วยนะทุกคน เอ้ย งานหนักเลย แต่มันก็ใกล้จะหักแล้วนะทุกคน เอาให้พ่อตัดแป๊บนึง ให้พ่อได้ออกกำลังกายบ้างนะทุกคน ไหวไหมพ่อ
ไหว
โห แก่นมันดีมากทุกคน ดูดิ โอเคทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ ก็นางเนี่ยก็ได้รู้สาเหตุสักทีนะว่านางเนี่ยกลับมา ไปหาพ่อแม่กลับมานะทุกคนนะ แต่ก็นางก็ไม่ได้บอกอะไรผมนะว่าในบ้านมีอะไรหรือเปล่านะ ที่รู้นางบอกว่าเธอไม่ต้องรู้อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปถามนางอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีเรื่องอะไรกันแน่นะทุกคนนะ ก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับทุกคนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากดกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หรือว่าเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องกุหลาบในช่องนี้ด้วยนะครับทุกคน ใครชอบดูก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้บ่อยๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ